รับงานนอกสถานที่นะครับ ลูกค้าซื้อ เอส เอส ดี มาเอง แต่ใส่ไม่เป็นเรียกให้มาใส่ให้ถึงบ้าน ไปกลับก็ประมาณ สิบห้า กิโล มาถึงหน้างานครับผม จัดการแกะฝา ถอดฝาข้าง ฝากระจกออก
พร้อมอยู่แล้ว
ปัญหาหน้างานที่เจอก็คือสายไฟเลี้ยง เอส เอส ดี SATA ไม่มีนะครับ ไม่ใช่ไม่มีสิ เขารัดไว้ด้านใน
ไม่ได้ก็ไม่มีทาง
ไม่โผล่เหลือไว้เลยนะครับ แล้วก็สายไฟเลี้ยงการ์ดจอมันตึงไป จนบังที่ยึด เอส เอส ดี SATA แล้วก็ถาดใส่ฮาร์ดดิสก์ด้านล่างก็ไม่มีนะครับ ไม่งั้นถ้ามีถาดยึดก็ยึดด้านล่างก็จบแล้วไม่ต้องตัดสายเลี้ยงสายไฟเลี้ยงใหม่นะครับ
รัดแบบนี้ เจ อี ชัวร์
เราต้องตัดสายไฟออกก่อน เพราะว่ามันตึง ตึงแล้วมันยึด เอส เอส ดี ไม่ได้นะครับ ลูกค้าใช้เป็นตัว Kingston สี่ร้อยแปดสิบ กิก เดี๋ยวเราจัดให้ใหม่ เดี๋ยวรัดเก็บให้ใหม่นะครับ
ไม่ได้เผา
ขอเปลี่ยนทางเข้าสายเล็กน้อย ตัวนี้เครื่องลูกค้าเป็นสเปค Core ไอ ห้า Gen สิบ เอส เอส ดี เอ็ม ทู ห้าร้อย กิก การ์ดจอเป็น ASUS TUF จี ที เอ็กซ์ หรือ อาร์ ที เอ็กซ์ ไม่แน่ใจนะครับ
ก็เลย
ข้อมูลเต็มแล้วก็เลยต้องการเพิ่มพื้นที่ อ่า เราจะยึด เอส เอส ดี ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเอาสาย SATA กับสายไฟเลี้ยงเสียบขึ้นทางด้านบนของตัว เอส เอส ดี นะครับ ยึดน็อตเรียบร้อยเราก็เรียงสายครับผม เรียงสายเสร็จแล้วก็เก็บจัดสายไฟให้ด้วยส่วนที่ตัดออกและเรียงใหม่นะครับ ด้านหลังเราก็รัดเก็บให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ขยงขยะที่ตัดออกมาปลิวออกมาแล้วก็เก็บใส่ถุงให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าเป็นห้องของลูกค้านะครับ ปิดฝาครับผม เก็บเครื่องมือนะครับผม ปิดฝากระจก แนะนำว่าเพื่อนๆหรือลูกค้าท่านใดนะครับ ฝากระจกยังติดกันรอยอยู่แนะนำให้ลอกออกนะครับ เดี๋ยวนานไปมันจะลอกยากเหนียวมากเลย เปิดเทสดูนะครับ เปิดติด
วาดการ์ตูน
ภาพขึ้น เดี๋ยวเข้าไปสร้าง partition กัน ตัวนี้เป็นบอร์ด ASRock นะครับ บอร์ด ASRock เวลาจะเลือกบูตก็กด เอฟ สิบเอ็ด นะครับผม
ปากกาวาด
อ่ะ เครื่องลูกค้าน่าจะติดรหัสนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปใช้ WinPE Boot สร้าง partition เอาก็ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยขอบคุณลูกค้าที่ใช้บริการเดินทางกลับกันครับ